ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับเกม FC Mobile ครับอยู่กับผมครับ Mamoru นะ วันนี้ก็เสาะหาดาวเด่นครับผมกิจมันก็เหลืออีกไม่นานนะเนาะก็จะหมดแล้วนะ แล้วก็น่าจะเป็นส่งท้ายเขาแล้วแหละ เพราะว่าเราก็แทบจะไม่มีแต้มเปิดอีกแล้วนะ ผมก็เหลือ 10,000 แต้มสุดท้ายแล้ว แล้วเปิดมาน่าจะสัก 20-30 นาทีได้นะ กว่าจะขึ้นแบบนี้มานะ และประเด็นก็คือ ผมมีแต้มอยู่แค่10,000แต้ม แล้วมันก็ไม่สามารถหาต่อได้แล้ว ผมก็น่าจะต้องจัดเลยครับ เรามาลุ้นกันครับทุกคนว่า ผมจะได้ตัวเท่าไหร่นะ น่าจะ OVR 114 115 อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ต้องจัดเลย เพราะว่ามันจริงๆก็อยากหาแต้มเพิ่ม แต่ผมหาทุกวิธีทางแล้วจะเอาตัวในทีมมาแลกก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมก็เลยมองว่าน่าจะจัดเลยนะ ไปกันเลยครับ let's go เฮ้ยเฮ้ยหวาดเสียวว่าสักคือเอาจริงนะ114มาก็เอาไปแลกแต้ม ถ้า115มาก็จัดดี ไป 5 4 3 2ผมปิดตาครับ ผมปิดตาแล้วอย่างวันนี้ ผมปิดตา ผมปิดตาได้อะไร ได้อะไรทุกคนได้อะไร จาก OVR 114 115อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ OVR 113ชื่อจะร้องไห้ และนี่คือสิ่งที่เราควรทำ เมื่อได้113มาสิ่งที่เราควรทำนะครับ ก็คือกดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับผม120แต้มครับผม โอ้พระเจ้า ในเมื่อเราไม่ได้เราก็ไปเปิดจากแพ็คดีครับ เราอาจจะเฮ้ยดวงเราเกลือแล้วใช่ปะเราเกลือออกไปแล้ว ทีเนี้ยมันเหลือดวงนี้จริงๆผมเปิดปีเตอร์เช็คได้จากแพ็คนี้นะ แล้วมันอาจจะเป็น115อาจจะเป็นวีดิตเอ้ยอะไรอย่างงี้ก็ได้ ใช่ปะวีดิตอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปรีรอครับ ทีเผลอครับ ทีเผลอยังไงครับทีเผลอทีเผลอยังไง ยังไงอ้าวโอ้ยลืมเอ้ยอันที่สองอันที่สองลืมลุ้นกันครับ มาลุ้นกันเฮ้ยแต่ว่าแต้มเด้งโคตรเยอะนะเมื่อกี้ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าเด้งเด้งเยอะจัดลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน ยังไง เฮ้ย อิตาลี CAM เฮ้ย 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 ของจริง ของจริง โซล่า ของจริง เป็นไงเล่า ของจริงผมบอกแล้วเราต้องได้จากตรงนี้เฮ้ยของจริง มาดิโอ Mamoru ครับผม กด sub ด้วย กด sub ด้วย ของจริงครับ มือทองจัด